ศึกดวลกล้อง สอง เรือธงระหว่าง iPhone สิบเอ็ด Pro Max กับ OnePlus 8 Pro นะครับ ตัวไหนจะถ่ายเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นเรือธงของทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งฝั่ง iOS แล้วก็ฝั่ง Android นะครับ ซึ่งมันมีความสามารถอะไรที่มันคาบเกี่ยวกันมากแม้กระทั่งเรื่องของราคานะครับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ OnePlus 8 Pro ตัวนี้เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เรียกได้ว่าห่างกันประมาณ ห้าพัน นะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่า ห้าพัน เนี่ยในเรื่องของกล้องเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับผม เดี๋ยวเราจะเทียบกันทั้งรูปนิ่งนะครับ แล้วก็เป็นวิดีโอนะเต็มๆเลยนะครับ มาดูกันว่ามันแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ก่อนจะไปดูกันเนี่ยตี๋ไอซ์มีคำถามทิ้งไว้นิดนึงนะครับว่าปกติเวลาถ่ายรูปในชีวิตประจำวันเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยใช้ครบทุกเลนที่เขาให้มาหรือเปล่านะครับ เออ คอมเมนต์เล่าให้ตี๋ไอฟังนิดนึงแล้วกันนะครับผม และที่สำคัญสุดๆเลยนะครับ อย่าลืมกด subscribe ให้กับ channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม ใกล้จะถึงแสน sub แล้วนะครับ ช่วยๆกันอีกนิดนึงนะครับผม อ่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของสเปคกล้องของทั้งสองตัวกันก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งสเปคกล้องของทั้งสองตัวเนี่ย iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับ ทั้ง สาม เลนนะครับ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งเลนหลัก เลน ultra wide นะครับ เลน tele นะครับ หรือแม้กระทั่งจะเป็นกล้องหน้านะครับ ก็ สิบสอง ล้านเหมือนกันหมดเลยนะครับ ในส่วนของสเปคกล้อง OnePlus 8 Pro นะครับผม ตัวนี้เนี่ยกล้องหลักนะครับให้ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ กล้อง Ultra Wide นะครับ สี่สิบแปด ล้านเหมือนกันนะครับ กล้อง telephoto เนี่ยให้มาอยู่ที่ แปด ล้าน และเลนส์ Depth Sensor นะครับให้มาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับผมอ่าส่วนกล้องหน้านะครับอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับอ่านี่คือสเปคคร่าวๆของทั้งสองตัวนะครับในเรื่องของสเปคกล้องนะ เดี๋ยวเราไปดูภาพกันเลยดีกว่านะครับ มาไปเลยครับ
มาเริ่มกันที่กล้องหลักเลยนะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max เนี่ยรู้สึกว่ารูปของเขาเนี่ยจะมีความติดเหลืองอยู่นิดนิดนึงนะครับและสีก็ออกจืดๆหน่อยแต่ก็จะดูเรียวๆนะครับและจะมีความเก็บแสงสว่างได้ดีกว่านะในส่วนของ OnePlus นะครับรู้สึกว่าจะออกไปทางโทนฟ้าๆนะครับมีสีที่สดใสแล้วก็มี contrast ที่จัดจ้านนะครับเงามืดเป็นมืดนะครับตี๋ไอซ์คิดว่าแบบถ่ายเสร็จแล้วลงเลยเนี่ย OnePlus เนี่ยอาจจะเหนือกว่าในส่วนนี้นะครับเพราะว่าในส่วนของรูปภาพรูปขนมอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะดูสดใสและน่ากินมากกว่า iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าชอบโทนไหนสไตล์ไหนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมีจุดสังเกตอยู่นิดนึงนะครับว่าเวลาเราเข้าแอปพลิเคชันกล้อง OnePlus 8 Pro เนี่ยแอปพลิเคชันกล้องของเขาเนี่ยเวลาหันไปหันมาหันไปหันมานะครับจะเกิดอาการภาพกระตุกอยู่นิดนึงนะครับอันนี้ก็ต้องพิจารณานิดนึงนะครับผม ในส่วนของกล้องหน้านะครับก็ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่เลยนะฮะรายละเอียดต่างๆเนี่ยทั้งผิวหน้านะครับทั้งฉากหลังเนี่ยก็ออกมาครบๆเลยนะครับแต่ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับ iPhone เนี่ยสีจะติดเหลืองๆนิดนึงนะครับส่วน OnePlus เนี่ยสีคนเนี่ยจะออกไปโทนขาวๆสว่างๆนะครับใครที่ชอบเซลฟี่เนี่ยอาจจะชอบไปทาง OnePlus มากกว่านะครับแต่เวลาเซลฟี่เนี่ยมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ iPhone เนี่ยจะกลับภาพให้อัตโนมัติตลอดเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้เหมือนถูกถ่ายจากกล้องหลังนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะงงๆกับมุมตอนถ่ายออกมานิดนึงนะครับผมมาในโหมดถ่ายภาพบุคคลหรือว่า Portrait นะครับทั้งสองตัวเนี่ยสามารถถ่ายได้ทั้งเลนส์ wide และก็เลนส์ Ultra Wide เลยนะครับโดยการตัดขอบของทั้งสองตัวเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับเก็บขอบได้เนียบจริงๆแล้วก็มีการเก็บแสงที่ดีนะครับในฝั่งของ iPhone นะรู้สึกว่าจะมีการเก็บแสงสว่างได้ดีกว่านะครับจะสว่างทั่วทั้งภาพมากกว่านะครับตรงเงาตรงคอนะครับเงาตรงเสื้อนะครับจะเปิด detail ได้เยอะกว่านะครับส่วน OnePlus เนี่ยรู้สึกว่าจะ contrast จัดๆไปนิดนึงนะจนรู้สึกว่าตัวคนเนี่ยมันโดดออกมาจากภาพไปนิดนึงนะครับรู้สึกเหมือนตัดแปะไปนิดนึงนะตี๋ไอรู้สึกว่าจะชอบ Portrait ของฝั่ง iPhone สิบเอ็ด Pro Max มากกว่านิดนึงด้วยแล้วกันนะครับแต่ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบสไตล์ไหนนะครับก็เลือกเลือกกันดูนะครับ มาในส่วนของเลนส์ Ultra Wide นะครับ iPhone นะฮะจะรู้สึกว่าจะมีมุมมองเนี่ยที่กว้างกว่า OnePlus อยู่พอสมควรเลยนะครับโทนภาพ iPhone เนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีความสว่างกว่านิดนึงนะครับในการถ่ายปกตินะแต่พอถ่ายย้อนแสงนะครับก็จะรู้สึกได้ว่า OnePlus เนี่ยจะทำการเฉลี่ยแสงได้ดูดีกว่านะครับแต่มันจะรู้สึกว่ามันจะเป็นฝ้าๆ contrast ต่ำๆนิดนึงนะครับและจุดที่น่าสังเกตสุดๆเลยนะครับในเลนส์ wide ตัวนี้เนี่ย iPhone เนี่ยรู้สึกว่าตามขอบเนี่ยจะมีความเบี้ยวความโค้งเยอะกว่าทาง OnePlus นะครับผมมาในเรื่องของการซูมนะครับเลนส์ telephoto เนี่ยฝั่งของ iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับสามารถซูมได้สูงสุดถึง สิบ เท่านะครับแต่ OnePlus ซูมได้สูงสุดถึง สามสิบ เท่านะครับซึ่งระยะก็จะไกลกว่าของ iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะแต่ภาพก็จะดูเละๆอยู่นิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าดูรู้เรื่องไหมนะครับก็ดูรู้เรื่องนะครับว่าภาพนั้นเป็นภาพอะไรนะมาในเรื่องของการถ่ายระยะใกล้หรือเลนส์ macro นะครับตรงนี้เนี่ย OnePlus 8 Pro จะเหนือกว่ามากๆเลยนะครับเพราะสามารถถ่ายได้ในระยะใกล้ถึงสามเซนติเมตรเลยนะครับสามารถเก็บรายละเอียดต่างๆในระยะใกล้ๆได้ดีมากๆเลยนะครับเห็นไปถึงยันเนื้อส้มเลยนะครับรูปนี้นะ มาในเรื่องของการถ่ายในที่แสงน้อยหรือว่าโหมดถ่ายกลางคืนนะครับตรงนี้เนี่ยภาพที่ออกมานะครับ OnePlus อาจจะดูเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับด้วยความที่ noise ไม่ค่อยเยอะเหมือนทาง สิบเอ็ด Pro Max นะครับแต่โทนสีก็ชัดเจนนะครับทางฝั่ง สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยจะเป็นโซนสีเหลืองๆนะครับทางฝั่ง OnePlus 8 Pro เนี่ยจะเป็นโซนสีฟ้าๆหน่อยนะครับ OnePlus 8 Pro นี้นะครับเขาสามารถถ่ายโหมดแสงน้อยโหมดกลางคืนเนี่ยในฝั่งของเลนส์ Ultra Wide ได้นะครับแต่ สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยจะสามารถถ่ายโหมดกลางคืนได้ในเลนส์ telephoto นะครับอ่ะก็เหมือนเป็นข้อดีข้อเสียสลับกันไปนะครับใครที่ต้องดูว่าจุดประสงค์ในการใช้แต่ละเลนในการถ่ายกลางคืนอะไรยังไงบ้างนะครับแต่มีจุดสังเกตของ OnePlus 8 Pro นิดนึงนะครับในเรื่องของเลนส์ Ultra Wide ในการถ่ายกลางคืนนะครับรูปนี้เนี่ยสี white balance เนี่ยอาจจะเพี้ยนเพี้ยนนิดๆนะครับจะเหลืองก็ไม่เหลืองจะน้ำเงินก็ไม่น้ำเงินนะครับอันนี้ต้องพิจารณาตรงนี้นิดนึงนะกันนะครับ
เป็นการถ่ายกล้องหน้านะครับ จากทั้งสองกล้องพร้อม ๆ กันนะครับ หมุนให้ดูเลยนะครับว่าแต่ละสีแต่ละสันเป็นยังไงนะครับ โดยความละเอียดเนี่ยอยู่ที่เอ่อ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับผม
อันนี้เป็น Story ไอ จี นะครับจาก iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับกล้องหน้าก็มี ฟิลเตอร์นิดหน่อยนะครับก็ประมาณนี้กับความลื่นนะครับดูปากการพูดอะไรต่างๆนะครับว่าลื่นไหมเนาะ อันนี้ก็ถ่าย Story ไอ จี นะครับการเคลื่อนไหวของปากต่างๆว่ามัน smooth ไหมนะครับกับ OnePlus 8 Pro นะครับผม
โอเคก็เรียกได้ว่าน่าจะเห็นกันอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าสีสันของตัวไหนเป็นอะไรยังไงนะครับตี๋ไอจะไม่ฟันธงดีกว่าว่าตัวไหนมันสวยกว่ากันนะครับอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองดูภาพแล้วก็พิจารณากันเอาเองเพราะว่าแต่ละตัวมันก็จะมี character ที่หลายๆคนอาจจะชื่นชอบแตกต่างกันบางคนอาจจะชอบของ iPhone บางคนอาจจะชอบของ OnePlus นะครับลองดูกันนะครับว่าชอบแบบไหนนะอันนี้ก็ลองมาเทียบกันให้ดูนะครับเผื่อใครกำลังตัดสินใจในการที่จะเลือกซื้อมือถือเรือธงสักตัวหนึ่งนะครับอย่างฝั่งของ iPhone สิบเอ็ด Pro Max กับ OnePlus 8 Pro เนี่ยเออก็มาเทียบเรื่องกล้องนะถ้าใครสนใจเรื่องกล้องนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแชร์ไปด้วยนะครับเผื่อใครที่กำลังเล็งสองตัวนี้อยู่เนี่ยจะได้รู้เรื่องประสิทธิภาพของกล้องนะครับว่าสองตัวนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับเขาควรจะเลือกตัวไหนดีที่จะตรงกับความต้องการในเรื่องของการถ่ายภาพของเขานะครับผมฝากแชร์กันด้วยนะและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ให้กับ channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ